สวัสดีค่ะขอต้อนรับผู้ฟังสู่ URFM 108.0เมกะเฮิร์คลื่นขวาสุดหยุดที่เราบนหน้าปัดวิธีของคุณนะคะและยังคงรับหน้าที่ดูแลผู้ฟังต่ออีกหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยต่อจากนี้นะคะกับดีเจหนูนกด้วยและก็ช่วงนี้เราจะมีเดี๋ยวสักครู่เราจะมีโฟอนอินแบบสดๆกับหนุ่มดิวกันที่นี่เลยหนุ่มดิวอรุณพงษ์ด้วยนะคะตอนนี้ทางหน้าเว็บไซต์ของเรามีคําถามเยอะมากผู้ฟังเดี๋ยวนกจะทยอยทยอยถามให้ทีละคําถามและกันเพราะว่าแฟนคลับของหนุ่มดิวนะคะเยอะมากจริงๆ วันนี้ออนเป็นวัฒนธตรมเลยก็ว่าได้นะคะส่วนใครที่ยังอยากจะฝากเพลงไหนนะคะก็ศูนย์จสี่สี่หกห้าห้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ทุกๆเพลงพร้อมของคุณเลยแล้วก็ส่วนคําถามของหนุ่มดิวแล้วก็นก จัดนกจดให้จดให้หมดแล้วเดี๋ยวจัดให้แล้วกันแล้วก็อยู่ที่ว่าหนุ่มดิวเนี่ยจะตอบยังไงนะคะแหมสาวๆอย่าตื่นเต้นทําใจดีๆนะคะเดี๋ยวจัดให้ทุกๆคําถามเลย You're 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 Now to music. music. live. listening live. live. 10108. ช่วยปิดคืนนี้ดังดังดีงไหมเพราะว่ามันชอบใจที่พี่ดีเจ็บแบบแพงให้ฉันฟั ร้อยแป สำหรับน้องๆที่อยากเก่งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์พบก,กับ C8 Learning Center สาขาหาดใหญ่ถนนนิพัฒน์อุทิศ2หลักสูตรการเรียนรู้แนวใหม่ครัสัรแล้วจาก C8 ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาน่าเรียนรู้กับหลักสูตรแ r น n d m a t h เน้นความเข้าใจเพิ่มทักษะการแก้ไขโจทย์ปัญหามากขึ้นและหลักสูตร Active English ที่จะทำให้น้องๆฝึกพูดภาษาอังกฤษมากกว่าหลักสูตรอื่นๆถึง10เท่าอยากเก่งและเรียนอย่างเข้าใจมาเรียนได้ที่ C8 Learning Center สาขาหาดใหญ่ถนนนิพัฒน์อุทิศ2สอบถามโทร074-221414 074-221616หรือ facebook.com/slc หาดใหญ่ วันแม่ปีนี้ทำอะไรดีๆให้แม่ภูมิใจและยิ้มแก้มปรีกันอีกแล้ว12สิงหาคมนี้ UFN ชวนคุณส่งรูปภาพมาประกวดกันพร้อมคำบรรยายภายใต้หัวข้อไออุ่นรักแม่ลูกผูกพันลุ้นรับบัตรกำนันมูลค่า1,000บาทให้ได้อิ่มอร่อยและมีความสุขกันที่ร้านประจำหรือพาคุณแม่ไปสสวยที่ร้านสสวยอุราพรสะเซ็ตซอย400บาทจานวน5รางวัลและของรางวัลอื่นๆอ,อ,อ,อีกเพียบ ส่งรูปเข้ามาประกวดกันผ่าน f a c e b o o k c o m 1 0 8 y f m หั h a t ญ a i ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ w w w y f m h a t y a c o m ส่งก่อน10สิงหาคมนี้นะคะ ในการทำธุรกิจที่คุ้มค่าหรือมองหาการลงทุนที่ได้ผลตอบรับแบบดีเกินค่าให้ทุกคำตอบของคุณคือเรา URFM 108 MHz สสื่อโฆษณาวิทยุคุณภาพ กับการลงทุนที่คุ้มค่า<อ>เห็นผลชัดเจนตรงทุกกลุ่มเป้าหมายกับการโปรโมตสินค้าตลอด24ชั่วโมงการันตีผลตอบรับเพิ่มยอดขายได้อย่างรวดเร็วตอบโจทย์ทุกความต้องการโดยทีมงานคุณภาพพร้อมดูแลคุณอย่ารอช้ารีบโทรมา04465557 yourfm yourlife yourmusic สมัครสมาชิกยูเอฟเอทาง s อ s เข้าเมนูข้อความพ m a ตามด้วยชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดส่งมาที่4 5 3 5 5 3 3รับรองว่าสมาชิกมีสิทธิ์พิเศษแน่นอนสม ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีความฝันมีความกล้าและมีความสามารถในการพูดยู Your 180เอฟเอมร้อยแปดจดเมกปิดบ้านต้อนรับสำหรับคนมั่นใจบุคลิกดีพูดเก่งหรือมัลฟ์มันในตำแหน่งนักจัดรายการพิทิุแบบมืออาชีพสนใจสมัครและออดิชัน่นโทรศูนย์เจ็ด่าห้าห้าศ You lie v you m i c Now You r e listening to 1108 108 USF You lie you lie v you miss You are l i s e n i n g to 1 1ค่ะกรุ๊ปฟังคอลตอนนี้ดิวเดเอ่อดิวอรุณพงษ์อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะทักทายเขากันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้โหเสียงมีพลังมากเลยทีเดียวสวัสดีครับดิวเดอรุณพงษ์ครับดิวอรุณพงษ์ครับ นี่จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยไมใช่ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหมมีคนออนรอฟังเยอะมากอ่าขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ออนรอฟังด้วยแบบเยอะมากสาวๆบอกว่าตอนนี้ปูเสือรอฟังดิวคนเดียวเลยโอ้โหขอบคุณพี่นกมากครับจ้าวันนี้เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมวันนี้ไม่นะไม่นะไม่เลยครับผมขอทุกคนเย้ะการต้อนรับดีมากจริงเหรอใช่มีคนถามมานี่ฝากคําถามมาบอกว่าพี่ดิวทานข้าวหรือยังคะนี่ไงข้าว ปลาหนึ่งตัวอยู่ตรงหน้าผมนี่เลยตอนนี้จริงเหรอทานไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยเรล่เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้เองครับผม <c oughs> เพราะว่าอันนี้วันนี้กินทั้งวันแล้ววันนี้กินทั้งวันแล้วสาวๆสบายใจได้เลยนะคะวันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากเราด้วยใช่แล้วโอ้เชื่อไหมว่ามีคนขนาดปล่อยทีเซอร์มาทาง YouTube นะมีคนแบบ เปิดขอเพลงนี้บ่อยมากค่ะเยอะมากชื่อเพลงว่าค <c oughs> ำว่ารักของเราต่างกันครับโอ้โหโดนใครหรือเปล่าคะเนี้ยโดนตัวเองปะ <c oughs> โดนผมว่าโดนหลายคนเลยล้วหลายคนเลยว่าโดนหลายคนเลยเชื่อว่าคนที่แบบเคยมีความรักที่ลืมไม่ลงสักครั้งหนึ่งเนี่ยพอฟังเพลงนี้ต้องนึกถึงคนคนนั้นแน่นอนอืมคนคนนั้นรวมถึงดิวด้วยไหมคะเนี่ยครับผมแนวเพลงเป็นแบบไหนครับเพลงนี้แนวเพลงนี้เหรอเป็น easy listening ครับเป็นเพลงช้าเป็นเพลงช้าเพลงซึ้งแล้วก็ ทุกอย่างจะยืยนพื้นอยู่อยู่บนฐานของอเป็นเพลงอะคูสติกมันก็คือเพลง๊อปนั่นแหละแล้วก็จะมีเครื่องนดนตรีคลาสสิกเข้ามาผสมด้วยจะเป็นเชลโลเป็นกีตาร์คลาสสิกแล้วก็จะมีเพลร์ซชันเข้ามาด้วยอนะคะคแล้วแบบซึ้งๆเศร้าๆแบบมีแรงบรนดาลใจมาจากไหนเอ่ยแรงบันดาลใจแล้วผมชอบเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องความทรงจําหรือเรื่อง นึกถึงคนรักในอดีตอยู่แล้วครับผมเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยแม่ก็จะเปิดให้ฟังตลอดเวลาเลยคือเพลงความทรงจำของพี่ <c oughs> พาาอัญสวรักษ์เนื้อเพลงเลือกสุดใจของพี่พี่นูโวอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ามีอดีตฝังใจว่าง,งานสิลปคือ <c oughs> ผมได้รับการสืบทอดมาจาก,กคุณแม่ด้วยได้รับการสืบทอดใช้คานี้เลยเดียวได้รับการสืบทอดใช้คําได้ดีมากแล้ว,ลวมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไงบ้างคะครับเพลงนี้ ทีนี้ผมได้บอกพี่โปรดิวเซอร์นะว่าพี่ครับผมอยากได้เนื้อหาประมาณนี้ผมอยากถ่ายทอดเพลงแบบนี้แล้วก็เขาก็นําสิ่งที่ผมบอกไปแต่งให้แล้วว,วันวันที่ได้เนื้อครั้งแรกแเนี่ยเฮ้ยพี่ครับเนื้อมันดีมากเนื้อมันมันตรงใจผมมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเป็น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  เพลงที่เราอยากจะถ่ายทอดใช่เลยคือเป็นเราเลยประมาณนี้ครับผมโอ้โหนะคะเป็นเราเลยอจริงๆแล้วทุกเพลงที่ดิวร้องเนี่ยน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะบิวว่าอารมณ์ได้ดีอะอารมณ์ออกมาดีมากมีการ<อ>แบบเตรียมตัวยังไงในการร้องเพลงแบบนี้นะคะ่ะ <ทำ S 1> ดูทำความเข้าใจเนี่ยหาก่อนอมผมว่าเพลงเนี่ยมันคือการสื่อสารมันคือมันคือมันเหมือนมันเหมือนกับเราพูดแต่ผ่านเมโลดี้แล้วก็ผ่านํานองเพลงอืเพราะฉะนั้นผมว่าการทําความเข้าใจกันเนื้อหาสำคัญสุดเลย แล้วเราก็ถ่ายทอดออกมาตามตามตามสิ่งที่เรารู้สึกตามสิ่งที่เราคิดอืมคือถ่ายทอดอารมณ์ออกมาว่างั้นเถอะใช่ครับนะคะแล้วคนฟังเขาก็รับอารมณ์ไปกับเราด้วยใช่ครับใช่ปะแล้วเพลงนี้รู้สึกว่าจะมีโน้ตเขามาเป็นเฟเชอริงด้วยใช่ไหมคะใช่ครับอบอืมมีคนบอกว่านี่ฝากคําถามมาด้วยน้องเขาบอกว่าอ๋อฝากคําถามถึงพี่ดิวนะคะว่าชอบพี่โน้ตกับพี่ดิวมากเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตบ้างคะคอนเสิร์ตคู่กันอะ อยากมีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยววันเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี้ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยกันครับผมเป็นงานที่ที่กรุงเทพนี่แหละถ้าเกิดใครแวะเวียนมากรุงเทพไปไปเจอกันได้นะไม่กระบางนานะอ๋อไม่กระบางนานะอันนี้คําถามนี้เด็ดมากงั้นถามต่อเลยนะคะจากน้องอ่านี่ไงถามต่อเลยบอกว่าพี่เดียวจะไว้ผมยาวยาวแบบนี้ไปเลยหรือเปล่าคะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนอนาคตเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราไวตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะ แล้วมีน้องมีน้องคนนึงน้องโมโนน้องเขาบอกว่าชอบพี่เดียวลุคนี้มากๆเลยทีเดียวโอ้ขอบคุณครับแล้วก็มีน้องอีกคนนึงบอกว่าพี่เดียวผอมลงหรือเปล่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่าเพราะว่าทํางานด้วยทํางานด้วยแล้วก็เวลาทํางานเนี่ยเวลาผมทํางานแล้วผมจะแบบลืมเรื่องกินข้าวไปหรอแต่นะลืมแฟนคลับนะไม่ลืมแน่นอนครับผมพราะว่า,วาทุกคน เดินทางมากับผมตลอดเวลามีคนรักเยอะมากอะหนุ่มคนนี้ขอบคุณค่ะแหมหวานซะอย่างนี้นะคะแล้วตอนนี้ยังปล่อยทีเซอร์อยู่้องดูเมื่อเช้าเนาะแล้วตอนนี้คิดว่าเอ็มวีจะออกมาเป็นแบบไหนวางไว้บ้างไหมคะเอ็มวีถ่ายทำเรียบร้อยแล้วครับถ่ายทำเรียบร้อยแล้วว้านางเอกก็อดแล้วสิเป็นแบบไหนะแล้วตอนเดาเพลงต่อไปเดี๋ยวผมเอาพี่นกมาแคสติ้งด้วยอ้อโหได้เลยได้เลยแต่คงต้องใช้สปอตไลท์เยอะหน่อย นะคะกระซิบได้ป่ะว่าเป็นแบบไหนแนวไหนอชให้กระซิบนะใช่กระซิบในใจโอ้โหกระซิบดังได้เลยอ่ะครับผมก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงเอ็มวีก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักคู่รักหนึ่งคู่แล้วเขาก็เลิกกันไปแล้วเขาต้องมาเก็บของออกจากที่ที่เขาเคยอยู่ดูกันแล้วคนเราเวลาเก็บของที่เรานั่ดูว่า ของชิ้นนี้เนี่ยมันมีอดีตจะเรายังไงบ้างนะอืมมันมีที่มาอันี้เก็บไปนึ่ไป MV, MV ก็จะเป็นเนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็ดูอาร์ตดีเรคชั่นดูมูดแอนทนของ MV เพลงนี้ก็จะเราก็พยายามคิดให้มันออกมาเป็นแบบสไตล์ที่เราชอบสไตล์ที่เราต้องการมากที่สุดพยายามก็คือเรียกว,ว่ามีส่วนร่วมใน MV เหมือนกันใช่ปะอ่า ทำตั้งแต่เริ่มคิดเลยนะครับอ๋อก็คือโดนใจดิวสุดๆว่างั้นเหรอใช่ครับผมเพราะว่าเพลงเอมี MV นี้เนี่ยอมีนี่ก็คือผู้ใหญ่ให้โอกาสาทำเองกันด้วยทำกันเองมีผมมีน้องนอดมีน้องสาวผมมีพี่ผู้กำกับอีกคนหนึ่งมีโปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งช่วยๆกันทำทำมมีมงานห้าคนก็ทำเอ็มีตัวน,นี้เลยอืมดีวรู้ไหมตอนนี้หน้าเว็บไซต์เขาบอกว่าฟังพี่ดิวพูดอย่างสงบเลยค่ะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเดียวฟัองอย่างสง,งบเลยทีเดียวฟัองอย่างสง,งบเลยเเลูกเราขึ้นมาเต้นกันดีไหมอ๋อโหนะตอนนี้พูดถึงโนต้ตนะคะโนต้ตเขาไม่ได้มาด้วยครับแต่ตอนนี้มีคลิปเสียงของโนต้ตพูดถึงเพลงนี้ที่ได้มาร่วมง,งานกับเดียวเดี๋ยวฟังพร้อมกันเลยละกันนะคะได้เลยอะฟังเลยสวัสดีค่ะโนต้ตธนย,ยังกูลน,นะคะความรู้สึกที่ได้มารีเจอริ่งเพลงคําว่ารักของเราต่างกันกันกบที่เดียว นดรู mm ้ส hmm. ึกว right. ่าต so really like hmm. ัวเองโชคดีมากมากเพราะว่านนชอบเพลงนี้มากมากเลยครั้งแรกที่ได้ฟังเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเพลงที่มีค่าเสียงที่ดีอย่างเดียวเพียวแล้วก็แค่ฟังแค่ั้นก็ชอบแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้แล้วก็พอได้มีโอกาสมาเป็นตัวหนึ่งของเพลงนี้จริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ายิ่งยิ่งได้ทํางานกับเพลงนี้ยิ่งรักเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งยิ่งผูกพันแล้วก็ยิ่งชอบมากๆเลยก็ดีใจมากๆแล้วก็ แาบพี่ดิวเองพี่ดิวก็เป็นเหมือนพี่ชายของโนตคนนึงเลยซึ่งเวลาทํางานด้วยกันมันมันรับส่งกันได้โดยที่ไม่ต้องนัดกันบางทีแบบแค่อามองหน้ากันโอเคพยักหน้าะอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถรู้ได้แล้วว่าจะต้องการอะไรเลยทําให้การทํางานเนี่ยเป็นไปได้ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็สนุกมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนติดตามเพลงนี้กันด้วยค่ะอืมนีมม่คือโนตนะคะโอ้โหชัดเจนจริงๆเธอคนนี้นะคะคิดว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตให้เราได้ดูกัน นะคะเร็วนี้แหละเนาะเราคิดว่าเพลงนี้ต้องติดชาร์จแน่นอนเดียวว่าไงคุณครับสาธุแล้วกันผมขอสาธุสามทีเลยครับผมหรอสาธุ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 แอบรู้มาว่าเดียวชอบแกงส้มมะรุมใช่ปะอ๋อใช่ครับดีวรู้ไหมภาคใต้แกงส้มอร่อยมากใช่ผมไปภาคใต้ผมต้องกินทุกทีเลยแกงส้มผมผมมาเรียกแกงเหลืองแต่คนใต้เรียกแกงส้มใช่ปะอ๋อครับผมแล้วเมื่อไหร่เดิวจะลงมาหัดใหญ่บ้างล่ะคะมากินแกงส้มหัดใหญ่ ผมก็ผมก็ไปไปไปทํางานอยู่บ้างนะครับผมก็มีโอกาสได้กินอยู่บ้างล่าสุดก็เพิ่งไปนะครศรีมาแต่ยังไม่ได้ไปหัดใหญ่หรอถ้ามีโอกาสแวะมาัดใหญ่มาล้อ8.0เมกะเฮิร์สนะแฟนคลับยมากได้เลยได้เลยได้เลยคเชิญไปเลยเชิญไปเลยเราก็มีคนฝากมานิดนึงอยากให้พี่ดิวร้องสดๆนบเพลงนี้อ่าได้ฮะฟังกันเลยทีดเดียวครับ เธอแปลคำว่ารักไม่ตรงกับฉันแค่เรามองรักด้วยสายตาต่างกันฉันรู้เพียงแค่เธอคือโลกของฉันขาดเธอเหมือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนหย่งเธอเย่ yeah. <Yeah. laughs> แล้วใครจะทิ้งดิวร้องอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> <laughs> ล้วใครจะทิ้งดิวลองอ่ะช่องทางการติดตามของดิวมีอะไรบ้างคะครับผมเอาถ้าเกิดอยากอยากดาวน์โหลดเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็กดดอกจัน123 0 1 3อแล้วโทรออกครับผมหรือว่าจะดาวน์โหลดใน iTunes Store ก็ได้นี้เป็นช่องทางการติดตามผลง,งานเพลงดาวน์โหลดไปฟังกันได้เลยและถ้าเกิดใครอยากติดตามข่าวสารของพวกเราศิลปินเอกแซคหรือซีเนรนะครับผมก็เข้าไปที่ Facebook ได้เลย Exact Music เจอคำว่า Exact Music แล้วก็ตาม Follow แล้วก็กด Like กันได้เลยหรือว่าจะติดตามใน Instagram ก็ได้ครับผมก็เข้าไปเิร์ชคําว่า Exact Music แล้วก็ Follow กันได้เลยครับผมถ้าเกิดของผมนะมีแฟนเพจก็คือ d e a l e Star 5ก็คือ Facebook Fanpage ครับผมแล้วก็ Instagram คือ D E W underscore I N S T ครับผม Follow มกันได้นะคะสาวๆจดเรียบร้อยแล้วแหละขอบคุณครับ oh, oh. มีคำถามสุดท้ายนิดนึงเขาบอกว่าจากหลังไมค์เมืม่อสักพู่โทรมาบอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่หรือยังคะเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่หรือยังอโอ้ยความของผมไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์ครับแต่ว่าจะพาคุณน่าคงจะพาคุณแม่ไปกินข้าวนะทากิจกรรมที่อ,อทําง่ายที่สุดแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการพาแม่ไปกินข้าวหรือการอยู่กับแม่แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยอาจจะต้องการอาจจะต้องการเท่านี้แหละ คือ,อให้ลูกมาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ต้องการของขวัญหนึ่งของมีค่าอะไรแล้วก็กอดแม่แล้วก็มอบความรักกับแม่ในทุกๆวันแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้มอบความรักเนี่ยก็ใช้ว่าแม่เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้อืมนะคะน่ารักจริงๆพี่ชายคนนี้ถึงว,ว่าเรามีคนรักเยอะนะคะขอบคุณครับอ่าให้ฝากผลงานแบบอ,อ้อ,อนๆเลยแบบอ,อ้อ,อนๆเลยจ้าทุกคนจ้า <laughs> ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะจ้าจ้าแล้วดาวน์โหลดนะจ้ากดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกจ้า อ <laughs> เอางี้ดีกว่าง,ง่าย,ายๆก็คือถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้นะครับ,บผมแล้วก็ใครที่กําลังคิดถึงใครบางคนอยู่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าเขาจะอยู่ในใจคุณเสมอแลวเพลงนี้เนี่ยจะทําให้ภาพในใจของคุณชัดเจนขึ้นก็ดาวน์โหลดได้เลยคำว่ารักของเราต่างกันเดวีอรุณพงศ์พริตติลิ่งนพนาย,ยัางกูลครับโอ้โหน่ารักจริงๆเอาท้ายที่สุดนี้มีคนปากบอกพี่เดวมีคนรักพี่เดวทั้งอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดและอีกมากมายไก่กอง ให้พี่ดิวดูแลตัวเองแล้วก็เป็นกําลังใจให้พี่ดิวเสมอนะคะรอรอ,อุดหนุนอัลบ้างอยู่นะคะฮิว้วน้องก็ <Yeah. S 1> บอกนี้โอโ้นี่อ,าอ่านตามนี้เย้ yeah. ขอให้ติดชาร์จ วๆด้วยแล้วกันสำหรับเพลงนี้นะคะฝากพี่นกด้วยอ่ะฝากพี่นกด้วยฝากโอ้โหไม่ต้องฝากเลยนี่ขอเข้ามาทุกช่วงดีเจลยช่วง่ายจริงๆนะจริงเหรอขอบคุณค่ะเดี๋ยวจงติดช้าแน่นอนเลยแต่ว่าถ้าติดช้าถ้ามีโอกาสมาหัดใหญ่เนี้ยต้องแวะมาที่นี่นะคะเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าวเลยโอ้โหโอ้โหสาวๆเข้ามาแย่งกันกับน่าดูอะไรอย่างเงี้ครับผมนะคะยังไงดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันได้ครับถ้ามีโอกาสมาก็เจอกันนะคะได้เลยยินดีมากครับจ้ายังไงก็ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ อ๋อนุ่มเดียวคนนี้น่ารักมากจริงๆผู้ฟังคิดว่าหลายๆคนก็คิดว่าเป็นแบบนี้ถ้างั้นเดี๋ยวนกเปิดเพลงของเขาให้ฟังกันเลยทีดเดียวว่าคําว่ารักของเราต่างกันโดนใจใครหลายคนแน่นอนเลยค่ะคงเป็นเพราะฉันฝันถึงเธอเมื่อคืนพอตื่นมาก็ยังน,นั่งนึกถึงเธอเธอที่เคยรัก เธอที่จากไปมันทำให้ฉันยิ้มยิ้มทั้งน้ำตาเหน็กถึงสัญญาที่ทำไม่ได้จะอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายเธอปลายคำว่ารัก ฉันแค่เรามองรักด้วยสายตาต่างกัน